สวัสดีครับนักศึกษาเรามาเจอกันอีกแล้วนะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องหน่วยที่3หน่วยที่3ว่าด้วยเรื่องกิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมนันทนาการมีอะไรบ้างเรามาดูวัตถุประสงค์ก่อนนะครับวัตถุประสงค์ข้อแรกมีความรู้ความเข้าใจขอบข่ายของกิจกรรมนันทนาการได้ถูกต้อง วัตถุประสงค์ข้อที่2คือแยกประเภทของกิจกรรมนันทนาการได้ถูกต้อง เราจะต้องรู้ว่าประเภทของกิจกรรมนันทนาการมีอะไรบ้างเราต้องรู้นะครับ อย่างที่3วัตถุประสงค์ข้อที่3คือยกตัวอย่างกิจกรรมที่ใช้ในการจัดกิจกรรมนันทนาการแต่ละประเภทได้ วัตถุประสงค์ข้อที่4ก็คืออธิบายคุณค่าของกิจกรรมนันทนาการแต่ละประเภทได้ นะนั้นกิจกรรมที่จัดขึ้นมันต้องมีคุณค่าใช่ป่ะเราก็ต้องสามารถอธิบายคุณค่าได้นะครับ วัตถุประสงค์ข้อที่5คือบอกจุดมุ่งหมายของกิจกรรมนันทนาการแต่ละประเภทได้ถูกต้อง อันนั้นเราต้องรู้ถึงจุดมุ่งหมายในการทำกิจกรรมแต่ละประเภทนะครับ เขาบอกว่ากิจกรรมนันทนาการสามารถใช้เป็นสื่อกลางในการพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจสังคมอารมณ์และสติปัญญาได้ อันนั้นบุคคลที่เข้าร่วมนะไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลชุมชนและประเทศชาติจะนำไปสู่ความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายที่ต้องการได้นะอันนี้คือเหมือนก็เป็นคำจำกัดความนะกิจกรรมนันทนาการนะเป็นสื่อกลางได้หมดนะครับ เรามาดูว่าขอบข่ายของกิจกรรมนันทนาการมีอะไรบ้างนะครับ โดยรวมๆแล้วขอบข่ายของกิจกรรมนันทนาการสามารถแบ่งออกเป็นได้15ประเภท นะ15ประเภทมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับประเภทแรกคือเกมกีฬาและกีฬาเพื่อการแข่งขันนะ เล่นเกมเล่นกีฬาเพื่อสนุกสนานและนำไปสู่การแข่งขันได้ด้วยอันนี้คืออย่างแรกเลยอย่างที่สองคือ ศิลปะหัตถกรรมอันนี้เป็นกิจกรรมนันทนาการในรูปแบบของศิลปะหัตถกรรมเช่นอะไร เย็บปักถักร้อยวาดภาพต่างๆมองไปถึงการ ศิลปะหัตถกรรมจักสานเครื่องจักสานต่างๆผ้าเพ้อทอพุ่งทอผ้าเป็นได้หมดทำได้หมดนะครับอย่างที่3คือการเต้นรำและกิจกรรมเข้าจังหวะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบ นะหนึ่งอีกรูปแบบในการ ทำกิจกรรมนันทนาการอย่างที่4ก็คือการละครนะ อันนั้นกิจกรรมการเล่นบทบาทสมมุติการเล่นละครก็ถือเป็นกิจกรรมนันทนาการอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่5คืองานอดิเรก เช่นรายงานอดิเรกเช่น ไปเข้าร่วมกิจกรรม เพาะเลี้ยงปลาสวยงามสมมุติเนี่ยก็เป็นงานอดิเรก ไปร่วมการเล่นดนตรีอย่างเงี้ย นะครับก็เป็นงานอดิเรก นะ ดนตรีและการร้องเพลงอันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับนันทนาการกลางแจ้งนอกเมือง อันนี้ก็เป็นประเภทอีกประเภทหนึ่ง อย่างที่8นันทนาการทางสังคม ทางสังคมคืออะไรบ้าง พวกไปช่วยเรื่องของความร่วมมือต่างๆในสังคมจิตอาสาเนี้ย นะครับกิจกรรมเขาร่วมเหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปเมื่อหน่วยก่อนหน้านี้คืออะไร พบปะสังสรรค์กันอย่างเงี้ยก็เป็นกิจกรรมทางสังคม ศิษย์เก่าคืนสู่เหย้าอะไรเงี้ยนะครับนันทนาการพิเศษ นันทนาการพิเศษประเภทไหนล่ะเช่นมีการจัดขึ้นเฉพาะกิจนะ ปั่นเพื่อพ่อนะอย่างที่เคยมีมาใช่ไหม ปั่นเพื่อพ่อ กิจกรรมส่งเสริมความรักในครอบครัวเนี่ยเป็นกิจกรรมพิเศษนะ กิจกรรมประเภทต่อไปคือวรรณกรรมการอ่านพูดเขียนนะนั้นคนที่มีความสนใจในเรื่องของวรรณกรรมการพูดอ่านเขียนก็เข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับ กิจกรรมอย่างต่อไปคือการบริการอาสาสมัคร เดี๋ยวนี้มีเยอะเนาะ ทุกจังหวัดอะทุกอำเภอก็มีอาสาสมัครประจำอำเภอตำบลก็มีนะ อาสาสมัครกู้ชีพ อาสาสมัครป้องกันสาธารณภัยอย่างเงี้ยก็ไปเข้าร่วมได้หมดนะครับอพปรเห็นไหมที่เรารู้จักกันนะครับกิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมท่องเที่ยวทัศนศึกษา อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เนาะทำกันเยอะมากนะ แรลลี่ต่างๆแรลลี่ตามธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรท่องทะเลดำน้ำดูปะการังดูปลาสวยงามอันนี้เรื่องของการท่องเที่ยวเห็นป่ะ กิจกรรมอย่างต่อไปคือกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์ตรงนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการฝึกอบรมนะมีการอบรมบุคลากรของสถานประกอบการหรือหน่วยงานแล้วแต่ก็จะมีกลุ่มสัมพันธ์ใช่ป่ะก่อนที่มีการให้ความรู้ในการอบรมส่วนใหญ่ก็วิทยากรเก่งๆก็จะมีการจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์เพื่อสร้างความสัมพันธ์ในกลุ่มก่อนที่จะให้รับความรู้นะไม่ตะขิดตะขวงไม่อะไรไม่อายไม่เคอะไม่เขินต่างที่ต่างคนมาพอมามีกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ก็สามารถที่จะทำกิจกรรมนั้นได้นะครับ กิจกรรมนันทนาการประเภทต่อไปคือนันทนาการประเภทพัฒนาจิตใจและความสงบสุข อันนี้ส่วนใหญ่ในเชิงพุทธศาสนาใช่ป่ะ พัฒนา จิตใจไปนั่งวิปัสสนาไปอะไร ไปปีกวิเวกไปฝึกสมาธิอย่างเงี้ยก็เป็นกิจกรรมนันทนาการอีกอย่างหนึ่งนะครับ และสุดท้ายนันทนาการประเภทพัฒนาสุขภาพและสมรรถภาพทางกาย นะอันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นสากลทั่วๆไปเช่นอะไร ชมรมกีฬา ชมรมกีฬาและการออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็ไปเข้าร่วมนะเดี๋ยวนี้คนสนใจในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะมีการจัดวิ่งอะไรวิ่งเพื่อสุขภาพกันเยอะมากเลยมินิมาราธอนฮาฟมาราธอนหรือวิ่งมาราธอน42กิโลเนาะแต่มันก็ไกลกันไปนั้นคนไม่ฝึกซ้อมนี่วิ่งไม่ไหว นะอันนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดคือ 15 ประเภทของกิจกรรมนันทนาการที่สามารถจัดได้หลากหลาย นะครับ ทีนี้มาดูจุดมุ่งหมายของกิจกรรมนันทนาการแต่ละประเภทมีอะไรได้บ้าง นะ อย่างแรกคือพวกเกมกีฬาประเภทแรก นะเกมกีฬาและกีฬาเพื่อการแข่งขันมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินผ่อนคลายความตึงเครียด ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นะ ได้ออกกำลังกายด้วยผ่อนคลายด้วยขณะเดียวกันก็มีความสนุกสนานด้วยและที่สำคัญก็คือส่งเสริมสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงได้อีกนะครับอันนี้คือจุดมุ่งหมายของกิจกรรมประเภทแรกก็คือกีฬาเกมและกีฬาเพื่อการแข่งขัน ประเภทที่2คือศิลปหัตถกรรมมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรเพื่อแสดงความรู้ความสามารถและการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีซึ่งก็จัดกันอยู่ทุกปีอยู่แล้วนะ ประเพณีสงกรานต์ลอยกระทงมีอะไรอีก รดน้ำดำหัวใช่ไหมประเพณีท้องถิ่นต่างๆ ผีตาโขนประเพณีวิ่งควายของชลบุรีอย่างเงี้ยนะก็มีการจัดขึ้นมาแสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีนะครับ อย่างที่3ก็ประเภทการเต้นรำและกิจกรรมเข้าจังหวะ ก็จัดขึ้นเพื่อมีวัตถุประสงค์จุดประสงค์เพื่อรู้จักการเข้าสังคมและมารยาทในสังคมเห็นไหมอย่างลีลาศอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเนาะน้อยมากเพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันเป็นลักษณะเหมือนแดนซ์มากกว่านะไปเข้าร่วมกิจกรรมกันสนุกสนานคอนเสิร์ตหรือในสถานที่ที่เขาจัดกิจกรรมนะมีเสียงดนตรีมีการขยับร่างกายเต้นสนุกสนาน อันนี้ถือเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะนะซึ่งเดี๋ยวนี้ มันก็มีหลายรูปแบบนะบางกลุ่มก็ไปร่วม กิจกรรมชมรมเต้นแอโรบิกใช่ไหม เดี๋ยวนี้มีแอโรบิกแบบซุมบ้าเต้นเพื่อสนุกสนานเฮฮาเสียงเพลงดังชัดเจนจังหวะเร็วขึ้น มี สมาชิกเข้าร่วมแล้วแต่นะก็เป็นที่นิยมกันในสังคมปัจจุบันนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือประเภท ละคร อันนี้ก็มีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรเพื่อเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมและแสดงออกถึงความสามารถนะครับเมื่อก่อนนี้สมัยโบราณมาละครนอกละครในใช่ป่ะแสดงในวังแสดงทั่วๆไป นะเขาก็มีละครนอกละครในเดี๋ยวนี้ก็มีละคร เขาเรียกอะไร ละครสั้นเดี๋ยวนี้มาลง YouTube กันมาลง TikTok กันนะเพื่อสะท้อนสังคมในทางที่ดีนะดูแล้วนะ ลดความเห็นแก่ตัวลงไม่เห็นแก่ตัว เป็นการจะลง ในเรื่องของสังคมให้อยู่อย่างมีความสุขและปลอดภัยนะเดี๋ยวนี้ สร้างพูดง่ายหนังสั้นกันเยอะ นะครับ นะ ทำง่ายแล้วก็เผยแพร่ได้ง่ายเพราะเดี๋ยวนี้โซเชียลเร็วมากนะครับก็สามารถทำได้นะ อีกประเภทหนึ่งของกิจกรรมนันทนาการคืองานอดิเรกอันนี้จุดมุ่งหมายก็เพื่ออะไรเพื่อรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างที่บอกงานอดิเรกอ่ะรวมกลุ่มกันไปเลี้ยงปลากัดเลี้ยงปลาสวยงามไปเพาะ แคนตัสนะพวกตะบองเพชรไม้งามพวกบอนต่างๆบอนสีบอนผสมโอ้โหเดี๋ยวนี้ราคาไม่ใช่ถูกๆใช่ป่ะ ยิ่งด่างมากเท่าไหร่ยิ่งราคาแพงใช่ไหมอันนี้ก็จัดให้รู้ให้เห็นนะครับ ประเภทการเต้นรำกิจกรรมเข้าจังหวะก็จุดมุ่งหมายเพื่ออะไรเพื่อรู้จักการเข้าสังคมและมารยาทในสังคมเหมือนกันนะ การละครก็เผยแพร่วัฒนธรรมการกล้าแสดงออกงานอดิเรกเมื่อกี้นี้พูดไปแล้วนะครับนันทนาการกลางแจ้งนะ ก็มีจุดมุ่งหมายเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและทรัพยากรท้องถิ่นอย่างชลบุรีเงี้ย นันทนาการกลางแจ้ง อนุรักษ์ธรรมชาติคืออะไร ไปปลูกป่าชายเลนอย่างเงี้ย ก็เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงไว้ป่าชายเลนเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลนะถึงเวลามันก็มาออกลูกออกหลานทำให้ไม่สูญพันธุ์นะครับคนก็ต้องให้ความสำคัญว่าอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรพื้นที่สงวนห้ามมาจับสัตว์น้ำในเนี้ยบางทีก็ต้อง มีพื้นที่ให้เขาได้เจริญเติบโตได้วางไข่ได้แพร่ลูกแพร่หลานเราจะได้มีอาหารการกินไว้ในอนาคตไม่ใช่จับกันไม่รู้จะจับกันยังจับจนหมดไม่มีให้จับแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะ กิจกรรมประเภท นันทนาการทางสังคมนะก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อความสามัคคีและความสัมพันธ์กันในชุมชนใช่ไหม ซึ่งส่วนใหญ่แต่ละชุมชนเดี๋ยวนี้มันก็มีโครงการออกมาให้เห็นชัดเจนนะกีฬาในชุมชนอย่างเงี้ยเพื่อให้ ผู้คนในชุมชนนั้นออกมาร่วมกิจกรรมกันเพื่อความสมัครสมานสามัคคีในชุมชน นะ นันทนาการประเภทนันทนาการพิเศษ ก็จุดมุ่งหมายเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้กระทำกิจกรรมร่วมกันอย่างที่บอก สมมติว่าใกล้วันเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยก็อาจจะมีกิจกรรมพิเศษ จัดเพื่อพ่อเพื่อแม่อย่างเงี้ยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อเทิดพระเกียรติอย่างเงี้ยก็เป็นกิจกรรมนันทนาการพิเศษวิ่งเทิดพระเกียรติสมมติอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษนะ ประเภทกิจกรรมแบบเป็นวรรณกรรมก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อ การแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์ ทางด้านการพูดอ่านเขียนและพัฒนาการจินตนาการของบุคคลซึ่งส่วนใหญ่ของพวกนี้ที่ชอบสนใจที่เรื่องของการพูดอ่านเขียนก็เข้าร่วมกิจกรรมไป นะก็มีจุดมุ่งหมายอย่างที่บอกนะครับ นันทนาการประเภทบริการอาสาสมัครก็มีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร เพื่อพัฒนาชุมชนหรือท้องถิ่นที่อยู่อาศัยที่ห่างไกลความเจริญ อันนี้ก็ไปบริการนะไปสร้างไปเพิ่มไปช่วยเหลือนะเพื่อให้เกิดการพัฒนา ในชุมชนหรือท้องถิ่นที่อยู่ห่างไกลความเจริญอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมูลนิธิที่ไปช่วยอ่ะเนาะ